สวัสดีครับ ผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทดลองครับ การทดลองเนี่ยมีหลายแบบเลย แต่วันนี้ มีหลายคนมาบอกผมว่า งู กลัวมะนาว ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่างูจะกลัวมะนาว งู ไม่ใช่งูนี้ งูกลัวมะนาว จริงหรือไม่ครับ และนี่งูครับ และนี่ก็คือมะนาวครับ ผลการทดลองนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ลองชมครับ
เฮ้ย
ครับ
ใครเอางูออกมาเนี่ย
ผมครับ
โอ้ยเป็นอะไรนะ มึงทำอะไรอ่ะ
ทำการทดลองอยู่ครับ
ทดลองอะไรวะ
เขาบอกว่า งูกลัวมะนาวครับ
ใครบอกมึง
ในเน็ต
เอามะนาวมานี่ดิ นี่งู นี่มะนาว นี่ มันกลัวไหมเนี่ย นี่ มันดูตกใจไหมเนี่ย อย่า ถ้างูกูเป็นอะไรนะ จะฆ่าแมวมึง
แมวกูอยู่ไหนเนี่ย มาเต้น และผลการทดลองนะครับ งู ไม่ได้กลัวมะนาวฮะ แต่ กูกลัวงู และกูก็กลัวน้าด้วย เลี้ยงแมวกันดีกว่า